ความรักของคนที่เกิดธาตุลมนะคะ เหมือนไพ่ออกมาบอกกันว่า ตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับ อุปสรรคหรือว่าปัญหาอย่างหนักในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้มีความหวังค่ะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปกับสถานการณ์หรือว่าปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้นะคะ เพราะในไม่ช้าเนี่ยจะมีคนเข้ามาค่ะ เข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะเข้ามาเพื่อมอบความรักที่มั่นคงให้คุณนะคะ ให้ตัดสินใจเลือกเริ่มต้นที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ โดยตัดสินใจจาก passion ที่คุณมีกับคนคนนั้นนะคะ แน่วแน่ ในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ คุณจะสุขสมหวังในความรักที่คุณหวังนะคะ แล้วก็จะเป็นความรักที่อบอุ่น แล้วก็สดใสนะคะ